สยามคลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นจะพามาดูขั้นตอนในการทำ Meso White All in One 7 ขั้นตอน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าขั้นตอนมันจะเป็นยังไง ตามเฟิร์นมาเลยค่ะ
ก็มาถึงขั้นตอนที่ 1 นะคะ ของการทำ Meso White All in One 7 ขั้นตอนนะคะ เป็นขั้นตอน Facial Cleansing นะคะ เป็นการ Cleansing Milk นะคะ ทางสยามคลินิกนะคะ จะใช้ Cleansing Milk นะคะทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นการนวดหน้านะคะของคุณลูกค้าเบาๆนะคะ เพื่อผิวหน้าที่สะอาดอย่างล้ำลึกค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้สำลีเย็นนะคะ เช็ดหน้าของคุณลูกค้าทั่วหน้าเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเช็ดแบบนี้นะคะ เพื่อความสะอาดของผิวหน้านะคะ รู้สึกสบายหน้าไหมคะคุณลูกค้า
สบายมากเลยค่ะ
ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะดูดสิวเซียนนะคะ ให้คุณลูกค้าทั่วผิวหน้านะคะ เราก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ ทั่วผิวหน้าของคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้เครื่องดูดสิวเซียนนะคะ ดูดทั่วใบหน้านะคะของคุณลูกค้านะคะ เพื่อความสะอาดหมดจดนะคะ ก่อนที่เราจะลงตัวยาเมโสกันค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็เป็นขั้นตอน Meso White สกิดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการสกิดเมโสนะคะ ทั่วใบหน้านะคะ เพื่อช่วยให้วิตามินนะคะ เข้าสู่ผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะ แล้วก็ช่วยนะคะในเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะสกิดแบบนี้เลยนะคะ นอกจากทำให้หน้าใสนะคะ เราก็จะช่วยเรื่องฝ้ากระด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นลายอย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวยาเมโสของทางคลินิกนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการทำอัลควาสปาร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะใช้เครื่องอัลควานะคะ นวดเบาๆนะคะ ให้ทั่วหน้าของคุณลูกค้าเลยนะคะ เพื่อให้ตัวยาเมโสนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวหน้าอย่างล้ำลึกแบบนี้นะคะ นี่เลย สบายหน้าไหมคะคุณลูกค้า
สบายมากเลยค่ะ
ค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องอัลควานะคะ จะให้ความอุ่นนะคะ ต่อใบหน้าของคุณลูกค้านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำตัวอัลควาสปาร้อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนโหมดนะคะ มาเป็นอัลควาสปาเย็นนะคะเราก็จะใช้ตัวเฟสคอลลาเจนสดนะคะ1ซองนะคะ แบบนี้เลย เราจะใช้ตัวเฟสคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ ทาทั่วใบหน้าของคุณลูกค้าเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ เป็นคอลลาเจนสดสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องผิวเด้งนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ โอเค หลังจากทานะคะ คอลลาเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวเครื่องอัลควานะคะ วนเบาๆแบบนี้นะคะ ทั่วหน้าของคุณลูกค้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะรู้สึกเย็นๆสบายๆผ่อนคลายนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกผ่อนคลายกับเราไปด้วยนะคะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เย็นกำลังดีค่ะ
นี่เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอน Whitening Mask นะคะ นี่เลยเป็นซองมาร์กแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นโคนขาวมาร์กหน้าใสนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะจะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ กลิ่นหอมไม่ฉุนด้วยนะคะ เราก็จะทามาร์กอย่างนี้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าอย่างนี้เลยค่ะ มาร์คโคนขาวตัวนี้นะคะ เราจะทิ้งไว้นะคะ 15 นาทีนะคะ กลิ่นหอมไหมคะลูกค้า
กลิ่นหอมกำลังดีค่ะ
นี่เลย ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ Nourishing Skin นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นทาครีมบำรุงนะคะ ทั่วบนผิวหน้าของคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำทรีทเมนต์เสร็จนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนนะคะ โปรแกรม Meso White All in One 7 ขั้นตอนนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ดูขั้นตอนในการทำ Meso White ของเราไปแล้ว ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำ ไม่กระจ่างใส เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0884486718 Line @siamclinic หรือทักมาทางเพจ Facebook ของเราก็ได้นะคะ ของแท้ต้องในห้างบิ๊กซีภูเก็ตเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ